เป็นอะไรตู้มานั่งใกล้ผู้ชาวแล้วเป็นอะไรอบอุ่นอยู่บ่
โอ้ยมีแฮง
มีแห้งยาวๆบ่
เจ้า
มีแฮงอันนั้นก็จักว่าปึงปังกับไปจัก
ไอ้ยังปึงปัง
ปึ บ่ปึงปึงปังเบิดครบเบิด
บ่เราปึงปังเนาะเว้าง่ายพังยากเลยเนาะ
อืม แม่นละ
ว่าปึงปังเจ้าก็ฮู้เลยแหละ
เจ้าเจ้า
อืม
โอ้ปึงปังก็ฮู้รถแม่นบ่โอ้
บ่ปึงบ่ปังก็ลองเบิ่งบ่
ฮะ
บ่คันจะฮู้ต้องรอก่อนแม่นบ่
อืม
เออ
คันบ่ฮู้ก็บ่ลอง
มันยังจาน เต็มนะเออ
ไปลบอันนั้น
บ่แล้วของถ่ายบ่ลบจัก
อืม
โอ้สะออนความฮักเพิ่นเนาะเนาะมื้อนี้คือมาหวานแท้มื้อนี้เนาะ
ใจ
เจ้า
อิ่มแล้วเนาะตัวเมเนาะ
เจ้าเจ้า
ตู้เฮาบ่กินข้าวก็อิ่มแล้วมื้อนี้
ได้นั่งใกล้ผู้สาวนี่กินข้าวหน่อยเดียวได้เจ้าเจ้าจันทีแล้วเห็นเจ้าแล้วอิ่มเลย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
แม่น
อืมแล้วเห็นเจ้าแล้วกินข้าวหน่อยเดียวปกติตัวมีกินหลายอยู่แหละแล้วเห็นเจ้าแล้วกินข้าวหน่อยเดียวแซ่บนะเนาะชาวจันทีตำมาหงเนาะสุดยอดเลยเนาะ
อิ่มแล้วขอบใจ โอ้ก็สุดยอดแหล้ว
อืม
เวว่าเป็นอื้อเลี้ยงได้แล้วซำนี้
เป็นแม่ครัวได้
เออแม่ครัว
เป็นแม่ครัวบ่แม่นเป็นเอื้อยเลี้ยง
เออเออเป็นแม่ครัว
หัวก็บ่เป็น
เป็นแม่เฮือน เป็นแม่เฮือน
เป็นแม่เฮือนเนาะ
เออเป็นแม่เฮือนแหละ
เป็นแม่เฮือนแม่ชีได้แล้วทำนี่ฮะ
จะได้ว่าได้ได้ผิดพลาดประการได้ก็ขออภัยหลายๆเลย
เราว่าบ่เป็น
ยังก็
เดี๋ยวว่าบ่เป็นเนาะ
เออฉันบ่
ฮะฮะนั่นครับอ๋อเอาละ
สัมภาษณ์พาสัมภาษณ์พามาทางนี้ก็วานทางนี้เลยเด้อตอนนี้คนสิปบก่อนเลยดิ
คำหวานบ่หรือมาคำชม
ทานส้ม
เออ
ข้าเจ้าสิแกะขาย ถึงบัก
อิ่มแล้วบ้าจันเลยเจ้าให้กินลายๆแน่มันอ้วนแน่ให้มันมีเนื้อมีหนังแน่มีบอลจับแน่
ครับ มันอ้วนมันดังแน่เนาะ
อืมให้มีเนื้อมีหนังแน่เจ้าฮะ
ใช่แล้วยุบไม่ใช่ก็บ่มีนะก็อยู่มันก็โพดได้เนาะ
บีบแขนลุงมีเนื้ออยู่บ่จ้าให้ตู้บีบแขนอยู่มีเนื้ออยู่บ่ตู้จับบังแขนเรามีเนื้ออยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่บ่จับชุงๆได้ไหม
เออนี่ก็
เห็นปะ
เออ นี่ก็โสดนี่
มันออกแน่นั่น
อันนี้ก็โสด
อายคน
เออ โสดหลาย
ถามว่าผู้สาวคนเฮือนคนซานเฮาก็บ่จักกล้า
หึติดตามจ้ะติดตามจ้ะมันเป็นหน่อยปลายมันกินเนี่ย
มันได้ยังวะ
เด้อ
จะได้ตู้อิ่มหรือว่ากินข้าวอ่ะตู้
เจ้าเจ้าเจ้าอิ่มเลย
โอ้แสดงว่าบ่กินข้าวก็อิ่มมื้อนี้ฮะ
เจ้า
โอ้
บ่กินข้าวกับอิ่มทองคะแนนโวเรื่องชาวจันทีเนาะ
น้ำ
โอ้
น้ำมีจังที
เจ้าคุณบุญญนำให้ตูกินแหน่ชาวจันที
แล้วแล้ว กินแล้วแล้ว
อืมเขาว่าว่ามักตู้มักตู้น้ำก็บ่เย็นให้เรากิน อย่างนี้ว่าคอยว่าฮะ
เว้าไปซื่อๆเลยเนาะ
ว่ายากเปล่า
อืม
สุดยอดน้ำหมักแล้ว
อืมคอยว่าบ่เล่นที่เธอ
กินเด้อกินให้อิ่มเด้อกินให้อิ่มเด้อ
แคบเลยเราตำแตง
กินให้อิ่มเด้อแซ่บข้อยก็ว่าแซ่บ
บัดเด้บัดเจ้ามาบัดนี้นะ อันเจ้าสิแว่บ่ตลาด
ใช่
เจ้าฮะ
แวะเอายัง
แว่หยัง
อืม เอา
ก็แว่อยู่เนาะ
กุ้ง
กินกุ้ง กุ้งใหญ่ๆนะบ่กุ้งทะเลนะ
เป็นอะไรตู้มานั่งใกล้ผู้ชาวแล้วเป็นอะไรอบอุ่นอยู่บ่
โอ้ยมีแฮง
มีแห้งยาวๆบ่
เจ้า
มีแฮงอันนั้นก็จักว่าปึงปังกับไผจัก
ไอ้ยังปึงปัง
ปึ บ่ปึงปึงปังเบิดครบเบิด
เว้าแล้วปึงปังเนาะเว้าง่ายพังยากเลยเนาะ
อืม แม่นละ
ว่าปึงปังเจ้าก็ฮู้เลยแหละ
เจ้าเจ้า
อืม
เว้าปึงปังก็ฮู้รถแม่นบ่โอ้
บ่ปึงบ่ปังก็ลองเบิ่งบ่
ฮะ
บ่คันจะฮู้ต้องรอก่อนแม่นบ่
อืม
เออ
คันบ่ฮู้ก็บ่ลอง
มันยังจาน เต็มนะเออ
ได้ลบอันนั้น
บ่แล้วของถ่ายบ่ลบจัก
อืม
โอ้สะออนความฮักเพิ่นเนาะเนาะมื้อนี้คือมาหวานแท้มื้อนี้เนาะ
ไกล
เจ้า
คือมาหวานแท้หวา
มันลกกว่าฮอดน้ำน้ำกว่าฮอดน้ำตาเดือนหาเนาะ
ว่าน้ำตาลเดือนห้าโอ้น่าอิจฉาเพิ่นทุกคนเลยน่าอิจฉาเพิ่นทุกคน
เออก็แนวนั้นแหละ
คอยนี่บ่มันคอยนี่ยังบ่มั่นใจชาวจันที
บ่พ่อเฒ่าข่อยบ่มั่นใจแล้วข่อยนี่มันมั่นอยู่แล้ว
โอ
เจ็ดบาท้นี่
คันตูมีเนี่ยความมั่นใจแล้วเรามักอะไรเลย
ก็คือกันเลยเนาะ ก็คือเดียวหั้นแหละข้อยจังมาหา
เจ็ดบาทนี่ผู้สาวจี้แล้วทุกคนในบาทนี่เฮ็ดแนวใดบาทนี่
บ่ ข้อยแฮ่งไกลบ่ไกลข้อยก็ยังมาหา
เออ เจ้ามาหาข่อยข่อยก็ว่าเจ้ามั่นใจนี่แหละ
ยังดั้นมา
เอาเอาคักแน่เลย
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาข้างแน่ได้แม่นบ่
อืม
อืมให้เขาเรื่องเขาไล่แม่นบ่มื้อนี้ฮะเออจะคู่แบบตัวจริงเลยแม่นบ่
ข้อยมักคนจริงใจคือจะเว้าหั้นแหละ
โอ้โธ่ทุกคนเลย
บ่มักบ่คนจริงโจเนาะ
โอ้ คันว่าแล้วมันคน
เอาแล้วคนจริงใจล่ะ
แบบว่าคนสองใจสามใจแล้วมันก็บ่คักหั้นนะ
แม่นอ้าวพอได้เข้ามาเบิ่งกับผักซ่องติดติดตามช่องเบาเจิด
แม่นแม่น แม่นแล้ว
บึงวะชาแนลเนี่ยเด้
แม่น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 เด้อ
อซ่องใหม่ซ่องใหม่แหละอาจารย์คำพงษ์
บ่าวเจิด
คนโก้
โดยโดยขอบใจขอบใจ FC ทุกคน
ฝากช่องเนี่ยเด้อ
ฝากส่องน้ำยังเป็นส่องน้อยๆ
สี่ช่องจะช่องใหญ่คือช่องบาพรเนาะ
แม่น
เพิ่นช่องใหญ่แล้ว
ปากซองนะหาน้ำนี่บ่
ผู้นี้เป็นอายโมผู้นี้เป็นน้อง
อ่า
ผู้นี้เป็นน้องผู้นั้นก็เป็นน้อง
แม่น
เจ้า
ไม่เป็นน้องมันเด้ออยู่นี่
นี่เป็นอ้ายหมู่อยู่นี้
งั้นป่ะ
ยังแลกินข้าวบ่ได้จะน้อยตายได้ละสองคลิปสามคลิปนะ
เอาละเอาเปรียบฮะเปรียบ ไทยเจ้าหึประเทศไทยเจ้าโดย
มาแต่ประเทศไทยบ่
อ่า
อืม
เป็นยังได้โต
ฮะ
ว่าบ่ออกแล้วว่ามันนี่ฮะ
จังว่า
อย่าทำนะว่าผู้ชาวฮะบ่มีแนวทำนะว่าผู้ชาวฮะ
ยังแหละหากก็กินข้าวอิ่มมีพญา
บ่มีแนวถาม อืม
กินข้าวอิ่มมีพยาเนาะ
เพิ่นว่า ให้ผู้สาวเมียนกระโตกเข้าก่อน
เออเรากินกินข้าวเราอิ่มพี่มีพญาเสียก่อน
เออให้ผู้สาวเมียนโตกเข้าก่อน
จะพาก่อน
เออ
จะพาเงี้ยก็จะน้อยก็ได้
จังเว้าจังเคลียร์
แป
กินเล่นก่อน
ใหม่
๊บหนึ่ง
กินเล่นก่อนก็ได้
อืม
แม่น
จะน้อยยามเมียนะให้มันจบคลิปตัวนี้ก่อน
เออ มัน
เพราะว่าอืม
ยังเว้นเติบแล้วอะเดี๋ยวนี้
ยังเว้นมันนี่หันคำก็เมื่อได้มันนี่ฮะทางรถดี
เออ เจ้าเจ้า
คำก็เมื่อได้
คือบ่กินน้ำนะแบบบ่พอใจบ่คนน้อย
อืม ยันให้ผู้ชาวกินนู้นเราจะกินประตูคันเราบ่กินมันเราบ่มักเจ้า
ๆเออ
ยำน้ำเคี้ยวให้เรา จะไปหันยันเนาะ
เอามาตอบมา
เนี่ยเรากินเนาะคันเราบ่กินแสดงว่าเราบ่มักเจ้า
เอ อ
คันเรากินแสดงว่าเรามัก
แบบว่าเราปากเกี้ยงทะเลงคือเนาะ
แมนยันปากเกียงแถลงคือเขาจะบอกนะ
ตัวแขก ตัว ตัวแขกลงเฮือนก็แม่นมาเฮือนเราคันบ่เว้าก็บ่คือ
อืม ก็บอกก็บ่คือเนาะ
เออ
ก็ลองเบิ้งเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรเราจะมาโทรอยู่บ้านมาให้เจ้าคุยฮับเด้อเห็นเบอร์โทรเด้อ
ทัดโพนกมวนนะจะบ่ได้ไปบ่
ลม
ค่อยไปมาแล้วธาตุโพนนะม่วน
หลายคน ใจ
เป็นไร
คน
หน่อยบ่
ม่วนบ่
หลายๆ
มีไผเอา
คนหลายเด้
อือ
ก็มา
มีหมอลำเรื่องหมอลำวง
บ่บ่แม่นยังทันเด้อ
ตู้ตู้
เอ่อแม่
ผู้สาวพาไปทัดโพนอีกแล้วเห็นบ่
ไปหั่นแหละ
ผู้ชาวมักพาทริปเที่ยวทัดโพนนั่นน่ะ
เรามัก อย่าทัดโพนเลย
ไปหั่นแหละคันเราไป ไปผู้เดียวบ่ไปแล้ว
ไม่บ่แน่ใจบ่
แน่
แน่ใจแน่ใจ
เออข้อยว่าญาติเจ้าและบ่แน่
แน่มันชุดยอดน้ำข่อยนี่
เบิ่งเด้อกินเบิ่งข้าวผู้สาวนาทรายนี่ก่อน
เออ โอ้แซ่บไปไปไปตัวนี้เออ
อ่าแต่เบิ่ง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 
ยานแต่ชาวจันทร์เอาชาวจันทีบ่ร้อยกว่าฮะ
อ
ว้าวนี่บ่ลอยมาใส่ข่อยมันลอยไปนี่ข่อยอยากเมื่อนี่เดี๋ยวนี่ดึงข่อยสิดึงเสื้อเราเมื่อน้ำนี่มือแรงนี่
ื ม ข้าวก็หวาน กินข้าวก็หวาน
โอ้
อา
หวาน
อืมฮึพังโน้นชาวจันทีบ่
อันนี้ก็หวานเนาะ
อืม
ตำมะแกงก็หวานมีแต่แนวหวาน
ขนาดบ่ได้ใส่น้ำตาลนะมื้อนี้นะยังหวานอยู่แล้ว
ปลาแดกแล้วก็นัวนัว
เจ้า
อืม
จะน้อยสิว่า
ทั้งหอมทั้งนัว
บ่
แต่ว่าคือเบิ่งคือใช้เนาะตูเนาะแต่หักบ่ได้ใช้หักหวานเนาะ
นัว
แล้วแล้วแล้ว
เจ้า
อืม
เห็นบ่
กินข้าวข่อยแล้วยังว่าหวาน
เห็นบ่บ่น้อมมาจะน้อยประแดกกะสิหวานนี่กว่า
แล้วตำนี่ก็นัวนัวมันยังย่องนะแชบจะได้จะตำเนี่ยปลาแดกแชบมันก็แชบเนาะ
อืม
มันอยู่ในปลาแดก
บ่เนี่ยมันแซ่บเขาจังว่าแซ่บเนี่ยมันบ่แซ่บเขาก็ว่าบ่แซ่บเนาะ
แซ่บ อา
อืมไผสิไปย่องเอาซื่อๆบ่มีดอก
แนวนั้นแหละ แนวนั้นแหละ เจ้า
อืมมันสมกับคนนี่แหละของแนว
คันแนวแซ่บก็ว่าแซ่บแล้วนัวก็ว่านัวแหละเนาะ
ของแนวคนงามต่ำมันก็แซ่บแหละ
คือกันกับมะขามส้มเฮาสิว่าหวานมันก็ก็บ่คือ
ใส่ไปเอาใจใส่อะนะบ่แม่นเอาแนวอื่นเอาใจใส่
ก็อารมณ์ดีมื้อนี้เนาะ
อารมณ์ดีเลยจานทีม
อารมณ์ดีเลยมื้อนี้ชาวยันทีมื้อนี้เนาะแปลกมื้อนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยมื้อนี้น่ะ
จานทีมเนี่ยรู้สึกว่าอารมณ์ดีครับ
จะบอก
อ้าแปลกแปลกแปลก
บ่
ยังชงชัยอยู่
อารมณ์มาจอยเลย
อัน
มื้อนี้ฮะ
ชาวจันทีมเนี่ย
บ่ อันแบบว่าเพิ่นมากับตุพายกับเราก็
บ่ไปได้หัวปันใดเลย
บ่แบบนี้ได้ตู่เอ้ย
เนาะ
บ่แบบนี้บ่มีหัวได้
บ่แบบนี้อันนี้เราก็จะ
เออบ่
อืมบ่หัวเลย
อื้อ
บ่มีหัวบ่มีเมียแก้มใสของเว้าเนาะ
โอ้ แมวนี่หมายัดแมวเฮ้ย
อืม
เฮาก็บ่เคยเห็นหมายัดแมว
โยตัวหน่อย
ว้ายโชคดีเลยนะตู้มีเฮานี่นะมาเจอผู้สาวโสดนี่เนาะ
เจ้า
ผู้ชายยังบ่เคยเอาผัว
แม่น
ป้าโตคอยเรามาคิดว่าผู้สาวนี่มีสู้มีแผ่นผ่านมาเลยเพราะว่ายังโสดซิงๆอยู่
จากเธอเนาะ
เจ้า
เสมออ้อยกลางกอกาบก็บ่หอนอก็บ่ซ้อนว่ะ
อืม
ป้
เจ้า
ผัวสิซ่อนก็บ่มี
า เออผัวสิซ้อนก็บ่มี
ทางนี้กับเมียที่ซ่อนกับบ่มีเนาะ
เริ่มแล้ว เริ่มที่เขามาซ้อนแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มจะกลับมาจ้า
ลืมแล้วเราอะ
คักเออ
มันก็จะคือบ่มันก็จะคือความเราเว้าอยู่บ่เนาะ
จังหวะนี่แหละ
แต่ว่าสิสิจริงใจคือเราเว้าบ่นั่นแหละ
มัน
ฟังไปแหละ
นี่นะนี่จ้ะ
น้องตายไปให้เรา โอ้มื้อนี้ตู้มีคือว่า จิตใจนี่คือชิยูพี่แล้วตู้มีโอ้แม่เฒ่าเอายังมาให้กินฮะ
เจ้าเจ้าเจ้า เอาอย่างนี้มาน้องไปเฒ่า
ป้าขอบใจผู้แกงหน่อไม้
ปาโต
เจ้าต้องชิมด้วยป้าใช้เครียดช้ำ
ขอบใจขอบใจไม่เท่าขอบใจเด้อ
อันปิ้งไก่บอกเราแล้ว
เออปิ้งไก่ในรถเอาไว้แน่นให้เจ้าฮะ
เอาเอาเอาให้ไหนไปไปให้
ไปเอาให้เรานะไปเอาให้เรานะใส่
ไปเอาเนอะเจ้าฮะ
ไปไปให้ให้แม่
ตารถตารถเฮาแหละ
ในรถไป
ให้แม่มากินเนี่ย
ยันมาไปให้เพื่อนนะ
เอ้ย แกงหน่อไม้ใส่เขียดน้อยบ่แซ่บได้คืนมากินเจ้ามา
เอออ่าแล้วตัวมี ตัวมีเอาไปชิมด้วยแม่เฒ่าเจ้าแกงเนี่ย
อันนี้ไง
เออเอาบวงหันลองชิมดู เจ้าบ่ชมแม่เฒ่าเนี่ยบ่ได้ลูกชาวเขาได้
ฮะนี่
จังว่า
นี่ นี่อ่ะเทใส่ถ้วยนี่
บ่ต้องเท
ฮะ
ถือคืนถ้วยเขาวะ
อ่ะแม่นเบ่
เดี๋ยวบ่บ่ต้อง
ยามใดก็ได้อยากเอา
บ่
เอายำนั่น
ไปคืนบ่เป็นหยัง
อันแม่จักว่าจังบ่ได้เบะเบะแม่ไปให้แม่เนี่ย
บ่แม่เรากินอะ
เราบ่กินบ่แวงก็ได้ แกงหน่อไม้มื้อคืนนี่ก็ได้
ชิมดูจันที
มันสิกินน่ะ
ข้าเจ้าบ่ชิมให้จะตักให้ตุมีชิมตักหล่นตักให้เราชิมเป็นยังไงวะชิลองดูลองดูลองเด้อตูมีพี่ชาวจะให้ตูมีชิมนะลองหนึ่งสองสามชิมดูจุเป็นไง
อืมลองดูตุ๊ เป็นไงตุ๊
เข้าใจหืม
เป็นไง
โอ้แซ่บเลย
รส
แซ่บนัว
น้ำไม้น้ำไม้ยังเขาเอิ้นน้ำไม้ดองบ่น้ำไม้แห้งบ่ยังเขา
นัวป่ะ นัวป่ะ
หน่อไม้แห้งแกงหน่อไม้แห้ง
อืมเฮ็ดน้ำไม้แห้งไว้เนาะ
น้ำไม่ทงน้ำไม่ทงน้ำไม่แห้งวะ
แม่น
เออเขาต่าง
แซ่บได้
เฮ็ดเฮ็ด
แห้ง
ใส่เขียด
อืมเฮ็ดแห้งแล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะ
อืมสบายดีสบายดี
อืมมา
แกงใส่เขียดบัดนี้ป๊าด
มาซีม
อีตน
ตะ
เบิง
ซี
ตูพาย
แกงหน่อไม้
มหยังก็
เด้
ซีมแกงหน่อไม้
แม่น
ชาวจันที
คอยเบิ่ง คอยเบิ่งตัวนี้คอยว่าหวานแล้วนี่
ชาวจันที
บ่เพิ่นอยากให้จานนำมาพี่แหน่
พังพังพัง พังพัง
อืมเอา
ชาวจันทีเอฟซีคอยอีตนตูพายแล้วจะเช็ดจังใดบัดนี้ให้ตูพายเขาชี้ร้องไห้บัดนี้แหละ
อืม
ไผ
เอฟซีเขาว่าอีตนตูพายเด้เขาว่า
อืม
ได้เมียที่ตัวนั้นได้เมียเราเมียแห้งแพงเมียน้อยปานนี่
พาย
ยันเราบ่ได้หันแหล้ว
ค่อยแล้ว
บอตูพายเขาอีต้นตูพายว่าตูมีจะแย่งเจ้าไปแล้ว
เออ
อืม
เขาว่าตุมีญาติ
เข้าใจบ่
อืม
ตุพายแล้วผู้ชาวน่ะ
มันออกออกเลย
เขาว่าตุพาตุมีญาติเจ้าน่ะจากตุพาย
เอฟซีต้นตูพายว่า เจ้าหันเจ้าหันลายใจจะมักตูมีแล้วเขาบอกฮะ มันจริงบ่
แม่นบ่ลายใจรีบ่
เจ้าจะมักตูมีแล้วยังมักตูพายอยู่
อืม อยากให้ฮู้ละเอียด
หึ
นี่นะ
<laughs> นี่นะ
อืม
คักแล้วแม่นบ่
หมักแล้วนี่
คักแล้วแม่นบ่อืม
มั่นใจบ่
มั่นใจคักแน่
ขาตูพายกลับมาก็บ่เอา
บ่เลิกแล้ว โทรบ่มานี่บ่ได้ดังใจนี่มีแต่ไป
อืม คนไปหาเงินก็ให้ไป
เราอยู่คนละทีบเนาะ
อืม
คนละอันเมือง
จักหน่อย
นานมา
มาบ่ได้แล้ว
จักหน่อยเรามาเราก็
คนไปหาเงิน
บอกให้โอนเงินสิ้นเดือน
ผากเงินมาให้เนาะ
เอาน้ำกินโตน้ำไปพีนะจะไปนะ
เลย
เราก็หาเงิน
จอก
หาก็ไปเนี่ยจะให้มาไวแท้บ่ทันฮอดเดือนทำไปยังบ่ทันฮอดเดือนคือจะให้มาไวแท้
ได้ชาวจันที
จักหน่อยเราก็มาขอเจ้า
เออ
โอ้ยเจ้าเจ้าอย่าเว่าถึงนะข่อยสนใจกับเจ้านี่นะข่อย
คอยก็เสียใจแล้ว
บ่ให้เว้าถึงบ่
จะทีนี่ว่าคือจือปากวันแถลงเป็น
จังหวะ
ปะ
เนาะ
คนปาก
บัตุมีจะเอาจริงก็ทอยยาวแล้วแล้ว
ย่านแต่แนวนั้นแหล้วเนาะตูเนาะ
ข่อยที่ถอยไปให้งับเข่าไปที่ถอยบ่
เจ้าฮะ
ตัวอย่าง
ครับ
เฮ้ยกล่องเขาคือแดดเถอะปะ
มากินเลยไหมแกงหน่อไม้นี่
เอ้า
แซ่บอยู่เลย
แม่เฒ่าผู้ใดแกงก็กินเด้เขา
ไม่เท่าไม่
เออแซ่บ
อิ่มเลย
เท่า
กินเร็ว
อ่ะ
เจ้าชิมดิเจ้าคันมักลูกสาวเขาปะ
เออ คันมักลูกสาว
โอ้ยกายว่ามัก
เออ คันบ่มักเลยก็แล้วแต่
เรา เราเอาหยังมาให้กินก็
อืม
ถ้าแบบแซ่บ
คันแม่เฒ่าบ่มักเขาว่าให้มาเอาให้บ่ให้เจ้ากินดอก
เออแม่น
เขาเสื่องซ้ำ
แม่นเจ้าเจ้า
อันนี้เขาเห็นลูกเคยมา เขาก็หาหน่อหมอกหน่อไม้แกงชูกิน
เจ้าเจ้า
เออลูกเคยผู้ดีผู้งาม <laughs> ไหนเจ้าจะติวอะเห็นบ่
หวานหวานแต่แท้
เออเอออ่านเขาไหมนะเขาว่าเจ้าหันตัวผู้เฒ่าลิ้นอีกแล้ว แม่นก็ตัวหรือจริง
อืม
ปัดตกไผว่าข่อยตัวมาหาข่อยข่อยสิอันนั้นเบิ่งข่อยสิเจ้าเบิ่งวันนี้
เห็นบ่เอา
เขาว่าเจ้าตัวตัวมี เจ้าบ่ตัวบ่
บ่
เอาจริง
จริง
อืม
ยันว่าว่ามักแล้วปัจจัยจะอยู่นำตัวพายบัดนี้หั้นนะ
อืม
นี่น่ะเพิ่นบ่ดีได้
บ่ใจหั่นไดอืม
แสดงว่าใจอยู่นำผู้นี้เลยเนาะ
เสียป่ะเราว่าคักเลยชาวยันที
เจ้าเราเปลี่ยนใจได้เนาะ
จะดีจอกมาจอก
เออ
บ่มันก็สิได้แท้แน่นอนบ่เนาะ
จอก
เด้ยหากินแล้วอ่ะ
ตัวชื้นตัวนี้นะ
มันสิค่าพี่สางเนาะ
ยันว่า ยันยันว่า
คะแนนว่าใจมากมันก็เอาแล้วแล้ว
ยันว่าจิตใจเป็นตัวภายในแห้งกว่า
อืม
อืม
บ่
กว่าข่อย
อืม
ข่อยมันมันกับคนมันก็บ่อยากรอปานใด
อ่า
ใจเจ้าดีอยู่บ่
ฮะ
ใจเจ้าดีบ่เจ้าดุอยู่บ่เฮ็ดเวียกอ่ะค่อยมักตัวนั้น
เออ
บอ
บ่ได้มักคนรอคนนั้นเนาะมักโตเฮ็ดเวียก
เฮ้ย
บอ
อืมตอนที่มักคนเฮ็ดเวียก
อันเขาว่า อันเขาว่ารอกินบ่ได้หันบ่
เวียกบ่
เออรอกินบ่ได้เขาว่าหั่น
เวียกไปเวียกจะไปเบิ่งเดินเฮือน
คะแนนคะแนนเวียกเก่งเลยโอเคแม่นบ่
ชาวจันที
แต่ว่าเวียกมันก็หลายเวียกแล้วเนาะจักเวียกหยัง
<laughs> เวียกยังก็ได้มาให้ได้มา
เรียกข่อยลงลุมเจ้าขุนเทิง
<laughs> พอดีเลยกันเราเว่าเลยพอดีเลยชาวจันทีเว่าแจ้งเลย
ปรับอีกแล้วปรับอีกแล้วบักสามสิบ
คือจันทีว่าว่าบ่อายเลยนะมึงรู้
ปรับจะมาใครสามสิบอีกบาทเลย
ชาวจันที ตูมีฮะจะไปเบิ่งเดินเฮือนเราปันเดินวัดเราเห็นฮะเดี๋ยวคนจะเปิดให้เจ้าเบิ่งคอยทายตอนไปรับเราฮะ เดินเฮือนเราเดี๋ยวให้เจ้าเบิ่งว่าตูมีว่าอยู่สะอาดแบบใดคนนี่มักสะอาดได้เจ้าจะอยู่กับเราต้องสะอาดได้จะมักสะอาดบ่เออสะอาดได้อยู่ได้ เรามักสะอาดได้ตูมี เดินเฮือนเราปันเดินวัด
ภายนอกแกงหน่อไม้นี่
โอ้ยขอบใจหลายๆ
เป็นจั่งใดก็แซ่บบ่จังถามผู้แกงหน่อไม้ฮะ
ขากล้องลมขอโทษเด้อ
เคยเว้าไปเบิ่งกิยานี่พิษบ่
บ่เพชร
บ่ได้ผี
พิษหยังแหละบ่ได้พิษ
เคยเพชร บ่เพชร
แห้งปรับให้มักสามสิบคุณ
เมื่อกี้ FC เขาปรับมักชาวให้เจ้าวันนี้เขาปรับมักเชฟ
เออ สามสิบคุณได้บาทนี่แหละมันสิพิษมองไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เฮานี่เชียร์อย่างหนึ่งเชียร์ที่ว่าตู้พายเขามาก่อนหั่นนะ
จาก
เจ้าเลยตัดสินใจออกจากตู้พายแล้วมา
ผู้มาก่อนทนหลังเนาะ
เจ้าก็พาวออกโพดอยู่อีกก้อนจากสองเดือนสามเดือนจังมาหาตุมี
บอ ออกแล้วข่อยทนใจบ่ได้
ออกเลย
บ่แสดงแสดงว่ามักผู้ใดแล้วมันไปโลดแม่น
ฮะ
เออ
บ่
บรอเลย
มักผู้นี้แม่นเจ้าใส่ผู้นี้
อ๋อ
บรอเลยบ่
บอ
กระตุกพายมากับบรอบ่เอาแหละ
เจ้าก็บ่คือเห็นใจเราเนี่ยบ่ย่านเราเชียร์จุกเชียร์ใจหั้นนะ
บ่คุณอีต้น
บ่อยากก็อยาก
แสดงว่าเจ้านี่เห็นไม่มักหนาลืมสู้ผู้เก่าหลังแม่นบ่
เอ อย่านแต่แนวนั้นแท้ชาวจันทีเนี่ย
คันเห็นผู้มา
ผู้สาวกับผู้บ่าว
ผู้หล่อมาข้างหน้าข้อยสิเอาผู้ใหม่
ชมกัน นี่ ชาวจันทีชาวจันที FC เฮาว่าผู้สาวกับผู้บ่าวนี่เหมาะกันคักเพิ่นว่าเหมาะกันอยู่ได้เขาบอกได้
ยิ้มเลยเลยมื้อนี้เนาะอารมณ์ก็ดีมื้อนี้ชาวจันทีเนาะเออบ่เห็น
ยิ้มเลยมันอารมณ์ดีอารมณ์มาจอยตลอดชาว
บ่
ตูมีมื้อนี้
จันที
บ่คอยก็คอยก็ยิ้มคือกันคอยทางนี้ก็ดีเออ
แปลกอีหลีมื้อนี้อะ เป็นพิเศษอีเลยมื้อนี้น่ะเนาะ
ปรับให้บักร้อย
ปรับให้อีก
ปรับให้มักลอยปรับให้มักลอย
ปรับยังบาดนี่มักลอยบ่
ตำมักร้อยติ
ปรับให้มักลอยนะ
ตำมักร้อยแล้ว
คักลีชาวจันทีมานี่ค่อยก็มีความสุขนำชาวจันทีคือกันนี่มันนี่ได้
เจ้าเจ้า
อู้นั่งคักๆก็มันนี่เมื่อยเลยคักลีมันนี่
มันห่มเลยเด้วิทย์เลยชีวิตนี่มันก็วิทย์แหละ
ใครแล้วเขาไม่ได้เปิดตูเลยยานใครแน่เมื่อกี้นี่เขาเปิดตูเชียงดังแล้วนะ
เบิดละ
อ่าสบายดี <laughs> สบายดี โอ้ตูมีมันนี่บอกคิดจากปวดเหี่ยวปวดขี้บ่มันนี่อยู่กับผู้สาว
บ่
<laughs>
เกิดมันพอใจเนาะ
พอใจหรือเปล่า
อืม
เต็มใจคักเลยเนาะ
อ่า
อืมกินข้าวกับบ่หลายมื้อนี้เนาะ
อยากอยากก็อดเอาแหละแนวมักมักผู้สาว
อือเด้อมักหยังก็อดมักผู้สาวเพิ่นล่ะ
กินบ่ได้
ม่วนแท้เนาะโอ้
เออ
ยว่าม่วนแท้ว่ะ
คนเฮาก็บ่ถือว่าอดแต่มันก็บ่ได้เนาะ
อ่า
บ่จักกลางเว้นกลางคืนมันก็บ่เป็นเอาได้เลย
อ่าคือว่าเองกันคักแท้เจ้าจังตี
กลางคืนจังต่อยกัน
แบบยังต่อยบ่แม่นเขาว่า
จึงคืนจึงต่อยกัน
เขาเอิ้นมวยปั๊บ
เงืองคืนจึงต่อยกัน ชาวจันทีว่าหยอกคักอะไรชาวจันที
เขาเอิ้นมวยปั๊บบ่แม่นต่อยกัน เนาะ
เอา มันขึ้นบ่ได้เนาะต้นมันสูงหมากไม้ฮะ
เออ
ตูมี
ก็ต่อยละวะไม้
ฟังฟังชาวจันที
โอ้แนวนั้นเนาะ
อืม
ชาวจันที
อืมต้องก็
ชาวจันทีเขาว่าตูมีแม่ใหญ่เหี่ยวเฮาได้เฮ็ดจังใดบัดนี้
อันใด
แม่ใหญ่เหี่ยวสิเฮ็ดจังใดบัดนี้
ถือได้ป้าไว้อยู่หั่นแหละ
เอานั่นๆ
ใจกับ
ปะไว้อยู่หันแล้ว
ใจกับมาอยู่พี่อีกแล้วแม่นบ่ตุ
เออ
ปะเอาไว้อยู่หันแล้วตูมีว่าแม่ใหญ่เหี่ยวปะอยู่หันแล้วอะ
เพราะแปลว่า อันนั้นเราก็แบบว่าเราว่า
บ่
ปะอยู่หันไปก่อนเต
แบบว่าสองใจใจสองอะไรก็ได้
อันนั้นขาดองแพงโพดเนาะโต
อืม
ควายซองโตคำบาทหนึ่งหนึ่งเกิน
เราว่าพูดแล้วเราว่าเดือนห้าเดือนหกพูดแล้วเราว่า
ตูมีรอบ่ได้อีกเฮิงโพด
เออ
อ่านเห็นบ่ตูมีก็รอบ่ได้คือกันเนาะตูเหี่ยวบ่เฮิงบ่เนาะ
บ่ได้คือเดียวแล้ว